สาธุโขโมทนาวันทาพระ ให้สุขะเกษมสันและหันษา อายุมั่นขนยืนชื่นอุรา มียศถาสูงขึ้นรับรื่นเทิน ขอให้เป็นเช่นพรสุนทรพจน์ ดำรงยศยืนยาวจนคราวไข นิราดร่างห่างโศกสิ้นโรคภัย หวังสิ่งใดใจหมายมุ่งพระดุงคลอง พระไตรรัตน์ฉัตรแก้วไม่แคล้วคลาด รักษาอยู่ไม่รู้ขาดปรัดมัวมอง อายุมั่นขวัญอยู่เป็นคู่ครอง โดยทำนองพรชัยให้หนีเถิน ขอให้ท่านเป็นเช่นพรสุนทรถ้อย คุณพระคอยคุ้มครองป้องรักษา ให้ยุดอยู่ยืนยงคงฐานา มีลาภาเพิ่มพูนไพบุญเอ่ย